เอาแล้วครับ ตอนนี้เรามาอยู่ใน dungeon ของ Osiris แบบยากนะครับผม วันนี้จะมาลงแบบยากให้ดูเลยนะครับว่าเทคนิคการลงยากแบบไหนถึงจะผ่านนะครับผม แบบยากค่อนข้างค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับผมโอเค ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับผมอีกแล้วกับ Shadow SD1 นะครับผม วันนี้จะพาทุกคนมาลง dungeon แบบเทคนิคการลง dungeon เอ่อ Osiris แบบยากให้ผ่านนะครับผม เดี๋ยวแบบง่ายค่อยทำคลิปนะครับผมตอนนี้ก็เอาแบบลงแบบยากให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เพราะว่าแบบยากนี่ก็หลายๆคนก็ยังไม่ผ่านฮะ ก็เทคนิคไม่มีอะไรครับ <laughs> ปิดเสาให้ได้แค่นั้นเองครับ ปิดเสาให้ได้นะ <laughs> ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ อืม โอเคมาแต่ว่าของต้องถึงนะเออ คือ damage ต้องถึงนะครับ ตัวนี้เป็น mage mage สองตัวที่เลเวลห้าสิบสี่กับห้าสิบห้าเนี่ย เออ damage ค่อนข้างจะถึงนะครับทุกคน damage เขาแบบว่ารุนแรงมากๆ เขาสามารถยืนได้เลยนะฮะ เนี่ยยืนได้เลยนะครับ ของเขา ของเขาถึงครับผมน้องหมูกระทะนะเออ คอยฮิวให้น้องอย่างเดียวนะครับ น้องหมูกระทะ mage โหดนะครับผมยืนอยู่กลางเลย <coughs> ยืนชนนะฮะไม่ต้องไม่ต้องออก <laughs> เห็นไหม mage ยืนชนอยู่ตรงกลางเห็นไหมเนี่ยนู่นน่ะยืนอยู่นู่นนะครับ damage เขารุนแรงเหลือเกินฮะแล้วก็ น่าจะเป็นเอ่อรถไล่เขาเยอะนะครับรถไล่เขาเยอะมากๆเฮ้ยเดี๋ยว มีคนตาย โอเคเมื่อกี้มีคนตายนะครับผม คือกดชุบไม่โดนนะเออเมื่อกี้ เป็นน้อง hunter ของเรา ค่อนข้างเปราะบางอุ้ยหูยเกือบนะฮะตรงนี้ต้องรีบออกให้ทันนะไม่งั้น ตกนะครับเรียบร้อย โอเคปีนครับผม เฮ้อท่านโอซิริสท่านใจเย็นเนี่ยท่านอย่าพ่นขี้ปากดิครับ พวกเราเหม็นนะฮะ <laughs> โอเคไป ค่อนข้างตึงเครียดนิดนึงนะครับเพราะว่าแบบยากนี่คือยากจริงๆนะแบบง่ายนี่ยังไม่เท่าไหร่นะฮะ ยังผ่านง่ายครับเทคนิคก็ไม่มีอะไรมากครับผม เอ่อ ปิดเสาแล้วก็ช่วงเลือดที่เหลือหกสิบเจ็ดหลอดเนี่ย เออให้เราทำการหยุดยิงนะครับเออ หยุดยิง ช่วงเลือดเหลือหกสิบเจ็ดหลอดนะ ถ้าเป็นแบบง่ายก็ให้เลือดเหลืออยู่สามสิบสามหรือสามสิบสี่หลอดนะเออสามสิบสี่หลอดอะไรเงี้ยเราก็หยุดยิง ให้มันปล่อยลูกน้องออกมาก่อนแล้วก็ทำการรีรีแบบเปิดเสาอ่ะเออให้มันเปิดเสาก่อน ค่อยทำการ บวกต่อ นะครับ โอเคไป ขึ้นลิฟต์กันไป <coughs> ชิวไปแล้ว อืมฮะ ไหนล่ะเฮ้ยเงาใครล่ะเฮ้ยมือใครเอ่ยนั่นไง มาแล้วครับโอซิริส ทำการ buff ให้เพื่อนก่อนนะครับ ผมก็เล่นเป็นเอ่อ mage เอ้ยเป็นอะไร priest สายชนนะอ่ะดูเลือดนะครับ ดูเลือดนะครับ เลือดเหลือหกสิบเจ็ดหลอดนะครับ แล้วก็หยุดยิงเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าอ่ะเหลือหกสิบแปดหลอดประมาณนี้นะครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปฮิวให้เพื่อนก่อน เพื่อนใกล้ตายนะครับ ไปฮิวไป buff ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปปิดเสาเนาะ เราเป็น priest นะครับ เราจะเป็นหน้าที่ทำการปิดเสานะครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องมันออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวยืนยืนตรงเสาเลย ไม่ยากครับ ยืนยืนรอตรงเสาเลยนะครับ ยืนรอคนละเสาเลยครับ ไม่ให้คือไม่ให้ไอ้พลังสีดำเนี่ย เข้าหาตัวมันได้เลยนะฮะ ถ้าว่ามันจะฮิวเลือดแรงมากๆนะครับ นู่นเนี่ยพลังอยู่นู่นครับ รีบไปปิดเสาครับ รีบไปปิดเสาโอเคปิดปิดให้เพื่อนครับ ปิดแล้วฮิวแล้วก็วาง skill แล้วก็ไปจูบเสาเลยครับ ไปจูบเสาเลย จูบอยู่ที่เสาเลยครับ เราเป็น priest เราจูบอยู่ที่เสาเลยอะเสาหมดแล้วก็ออกไป buff ให้เพื่อนก่อนครับ แล้วก็กลับมาที่เสาใหม่นะครับ แล้วก็กลับไปที่เสาเดิมครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเสานี้นะครับ ทุกคนเออเนี่ยเห็นไหมจูบเสาไว้เลยครับ จูบเสาฮิวเลือดไว้เลยนะครับ ไม่งั้นเลือดเราลดเรื่อยๆนะเออไม่ยากครับผมเทคนิคนี้ไม่ยากเลย ขออย่างเดียวอย่าให้แสงเข้าหาตัวมันได้นะครับ ไม่งั้นบรรลัยเกิดนะครับ มันจะมาทุกเสาทุกเสา <laughs> นะครับ ตอนนี้เพื่อนก็ทำ damage อยู่อะตอนนี้เสาหมดนะครับ ให้ทำการกลับไป buff ให้เพื่อนนะครับ มีเพื่อนตายไหมไม่มีนะครับกลับไป buff ให้เพื่อนนะครับ เดี๋ยว buff แป๊บหนึ่งแล้วก็กลับไปเลยครับ กลับไปที่เสาเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวมันอาจจะเสาอาจจะมาเอ้ยไม่มาแล้วครับเออเสาหมดแล้วครับ โอเค น่าจะน่าจะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนเหมือนเพื่อนจะตายนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องชุบเพื่อนอ้าวเรียบร้อยนะครับผม อืม เรียบร้อยผ่านแล้วนะครับฮู้ฮู้โอเคเห็นไหมง่ายดายมาก ๆนะครับ ทุกคนเออผ่านง่ายนะครับเออถ้าถ้าเรารู้นะเออรู้เทคนิคนะครับผมตอนนี้ไอ้ mage เขาแรงนะครับ mage เราแรงนะเออคือมี mage ต้องมี mage อย่างน้อยสักตัวหนึ่งหรือสองตัวก็ได้ครับ อืมโอเคเนี่ยเรียบร้อยแล้วครับ ผ่านแล้วครับผมอุ้ยอะไรครับขายของได้ครับทุกคนเอ้ยขายการ์ดเห็ดได้ครับทุกคนโอ้โหโอ้ยรวยอีกแล้วเมื่อเช้านะครับเมื่อเช้าพี่ขายการ์ดนี้ได้ครับผมนี่ Soldier Skeleton นะครับผมขายไปสองแสนเก้านะครับผมเป็นการ์ดแบบการ์ดฟ้านะทุกคนนะเออแบบ drop มาได้นะทุกคนเดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะครับวิโหดใช่ใช่วิโหดครับผมวิโหดมากวิน่าจะเป็นของฟ้าหรือเปล่าเนี่ยดูดูดูวิก่อนนะครับ น้องวิตัวนี้นะครับโหดมากๆนะครับน่าจะเป็นฟ้าทั้งตัวนะครับ มีสองตัวนะที่เป็นวิตัวนี้ก็โหดอยู่โหดทั้งสองนะครับโหดทั้งคู่ นะ ตัวนี้ก็โหดอยู่ครับ ตัวนี้ที่ยืนน้องน้องยืนชนนี่ฮะ เป็นฟ้าแล้วบวกโหโหดมากครับผม โอ้โหดจริงๆ ยอมเลยนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวถามเพื่อนก่อนนะว่าต่อไหม <coughs> เพื่อนบอกลงอีกหนึ่งนะครับ นี่ฮะ หาคนก็กลับคู่อัตโนมัติไปเลยนะครับผม มีคนขอมา นายขอมา โอเค ไปครับผม มา ลงให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อกี้อาจจะไม่ไม่ทันนะฮะ บางคน เดี๋ยวจะ <coughs> ลงอีกรอบหนึ่ง เออรู้สึกว่า เออ นะ โอเค ตานี้ก็มี Knight อยู่สองตัวนะครับ มี Knight อยู่สองตัว ไม่มี Knight ตัวหนึ่ง มี Mage สอง แล้วก็แขนไอ Hunter หนึ่ง ก็ถือว่าลงตัวนะครับ เออ เนี่ยเซตเนี้ยโอเคเลย มี mage mage มันเคลียร์ creep เคลียร์ลูกน้องไวครับผม mage เคลียร์ลูกน้องไวมาก <coughs> mage จะเคลียร์ลูกน้องไวมันมันได้เปรียบนะครับ ถ้ามี mage สองเนาะ ถ้ายิ่งเคลียร์ลูกน้องไวยิ่งดีนะครับ เพราะลูกน้องเป็นตัวทำ damage เยอะเหมือนกันนะครับ เออทำ damage ให้มันเยอะมากนะครับ พวกลูกน้องนี่มันมันมันลุมตีแบบ คือถ้าใครแบบโดนล็อกเป้านี่คือมันลุมตีตายเลยนะ เออโอเคไปอีกรอบครับผม ระวังกระโดดแล้วนั่นเรียบร้อยเห็นไหมบอกแล้วต้องรีบ ชุบก็ตายอีก โอ้ เกิน นักธนูตัวนี้ ช่างอ่อนแอเหลือเกิน โอเค ตัวนี้ mage เขาโหดนะครับ mage เขาโหดนะเออ mage เขายืนตรงกลางเลยเห็นไหมยืนใส่ skill รัวๆเขา skill รี cooldown ไวมากครับ แล้วเขาบวกของบวกขั้นสองแล้วแล้วแบบบวกเอ่อเพิ่มพลังเออเขาเรียกว่าปลุกพลังไปขั้นสองแล้วอ่ะ มันโหดนะครับเออคือบวกแปดสิบนะเออบวกแปดสิบบวกเกราะห้าสิบอะไรเงี้ยมีคนตายนะชุบก่อน <coughs> อยู่ดีๆก็ลงไปตรองนอนนะ น้อง hunter นะ hunter ยิงอะไร hunter มาเร็วๆ ต้องคอยซับ mage นะ เพราะตอนนี้ mage ตัวทำ damage นะ อย่าให้นอนนะ อย่าให้ mage นอนไปกระโดดอีกแล้ว อุ้ยเกือบไม่ทันเฉียวนิดเดียวเองทุกคนไปปีนครับผมจังหวะนี้ มาลงให้ดูรอบสองนะครับ ให้มันเห็นกันจะๆไปเลยว่า เทคนิคการลงเอ่อดันโอแบบยากนะครับ ต้องก็ไม่ต่างจากอะไรยากง่ายเนาะง่ายก็มันก็ง่ายกว่านะครับผมเทคนิคเหมือนกันเลยนะครับ ยากกับง่ายนะครับ แต่ง่ายนี่คือง่ายนี่คือหลอดที่สามสิบสี่ถึงสามสิบสามนะเออให้เลือดเขาเหลือที่หลอดโออะถึงสามสิบสี่ถึงสามสิบสามเราก็หยุดยิงนะครับผม มดดำยาวๆว่างหนึ่งอ่าหัวหน้ากิวปฏิทินนะครับ ส่วนเอ่อโอยากนะครับ ดันโอยากก็โอซิริสยากก็เป็นหลอดที่ เจ็ดสิบหกเนาะ เจ็ดสิบหกเราก็หยุดยิงนะครับผม เออ ชิวๆเลยครับผมมี mage damage เยอะนะฮะ mage damage รุนแรง มี mage damage รุนแรงก็อย่างเงี้ยแหละครับ สบายครับชิวๆซับอย่างเดียว ปิดป้อมให้ได้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะปิดป้อมแบบเนียนๆเลยนะ เออ จะปิดป้อมแบบเนียนๆ ต้องปิดป้อมแบบ ปิดป้อมยิ่งยิ่งยิ่งปิดป้อมดียิ่งยิ่ง <coughs> เอ่อ ยิ่งทำให้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ คือมันมันเหมือนจะยากนะ ถ้าคนปิดป้อมไม่ไม่ได้อะมันก็จะยากไปเลย นะครับผม เนี่ยหลอดที่หกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ด หยุดยิงเลยนะ หยุดยิงหกสิบเจ็ดหกสิบแปดหยุดยิง รอลูกน้องแล้วก็รอปิดป้อมอย่างเดียวเอ้ย <coughs> รอปิด <coughs> รอปิดเสาอย่างเดียวนะครับ หิวเพื่อนไป ใครลากไปไหนเนี่ย <coughs> มาลากมาหานี่ก็ได้ ปิดเสากันเลยครับนี่ มันน่าจะออกมาเสาซ้ายเสาเดียวนะทุกคน เออมันไม่เคยเปลี่ยนเสาเลยนะเนี่ยมันจะเสาเดิมตลอดเห็นไหม เออเราก็จะปิดเสาใช่ไหม มันจะอยู่เสาเดิมตลอด เสาเนี้ยเออถ้าเกิดเราปิดเสานี้ได้ก็คือจะอยู่แค่เสานี้เสาเดียว นะครับจะไม่ไปเสาอื่นเลยนะครับ พลังอันชั่วร้ายของมันอ่ะโอเค เสาหมดนะครับเดินออกไปซับเพื่อน กลับไปปิดเสาเหมือนเดิม ปิดเสา ถ้าไม่จูบเสามันจะยากนะเพราะว่าถ้าเกิด ตัวมัน เนี่ยยากละยากตอนนี้ยากยากยากหน่อยยากหน่อย ยากหน่อยอย่าตายนะครับอย่าตายนะครับคนปิดเสาอย่าตายนะครับ เออต้อง ต้องปิดให้ได้นะฮะ คือพลังของไอ้ไอ้ตัวเสาเนี่ยแรงอยู่นะช่วงไอ้แบบยากอ่ะ คือถ้าเราไม่มีฮิวนี่คือยากมากๆนะทุกคน เหลือเจ็ดหลอดแล้วทุกคนอ่าเรียบร้อยแล้วมั้ง น่าจะเรียบร้อยแล้ว เพื่อนเราโหดนะฮะเมด โอเคเรียบร้อยครับผมหงายไปนะครับโอซิริสที่ว่าโหดๆนะครับ ก็ชิวๆนะครับผมอืม ทำให้ทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายนะทุกคนนะโอเคครบทุกคนแล้วนะครับกับการลง quest สามรอบของวันนี้นะครับโอเค mage ก็ เอ็ม วี พี อีกแล้วทุกคน โหดเกินนะครับเออ mage แบกจริงๆนะครับทุกคนทุกคนโอเคก็น่าจะจบลงเพียงเท่านี้นะฮะกับการลงดันโอนะครับผม ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ง่ายๆครับผมเทคนิคแค่นี้ครับปิดเสานะครับผมแต่ว่า damage ต้องถึงนะ ครับแหมขอบคุณครับ ครับ ชิวๆเลยครับ แต่ว่าทุกคนต้องเป็นงานนะ เออ ต้องเป็นงานนะ คนปิดเสาก็ต้องเป็นงานนะครับผม <laughs> ชมตัวเองเฉยนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้เรียบร้อยแล้วกับดันโอซิริสนะครับผม ลาไปก่อน <laughs> สุดหล่อคนนี้ แล้วจับไปเจอกันคลิปหน้าครับผม กับพีชเหมือนเดิมตัว support นะครับผม เฮ้ย เจอคู่รักว่ะทุกคน <laughs> เจอคู่รักว่ะทุกคน นี่ดูดิหวานแหววปะเฮ้ย เดี๋ยว
<laughs> Yeah, boy.
ส่งหัวใจก่อนนะครับ <laughs> จีบสาวเฉยครับทุกคน <laughs> จีบสาวเฉย แต่สาวไม่อยู่นะ ยืนนิ่งนะครับ เดี๋ยวนั่งรอก่อน นั่ง นั่ง <laughs> นั่งขอแบบขอแต่งงานปะเออ ขอแต่งงาน ขอแต่งงานหน่อยครับ
Hey, that's pretty good.
<laughs> ท่านเจ้าหญิง ท่านเจ้า เออ ท่านจังน่ารักเหมือนเหลือเกิน <laughs> เป็นพีชหญิงนะครับผม ชุดสวยมากนะ สีม่วงนะครับ ส่วนเราพีชชายก็เป็นชุดสี <coughs> สีน้ำตาลนะครับ โอเค เดี๋ยวลาไปกับเอ่อแฟนใหม่ของผมแล้วกันนะครับผม <laughs> แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ขอถ่ายรูปหน่อย แชะ เรียบร้อย โอเค แล้วเจอกันครับผม สวัสดี วู้ฮู้